เปิดผอบก็พบสายบัวละจ้า โอ้ย มางามแท้มื้อนี้ งวดนี้รอบนี้งามจ้า ป่งใบพร้อม แตกใบอ่อนออกมาสวยคัก สวยจริงๆ จ้า สวยจริงๆ จ้า เป็นตาสะออนมันงาม กรอบๆ มื้อนี้ล่ะจะเก็บผักไปกินมื้อแลงกับป่น สวยจ้า สวย ตาออนซอนเนาะจ้า งาม ยายโต่นสะออน อยากเก็บ เห็นมันงาม ใบบ่ทันได้บานอยู่ ต้องรอให้ใบบานอีกจักหน่อยจั่งสิงามคักกว่านี้ เดี๋ยวรอบรุ่นยายโต่นจะเอาไว้ให้ใบบานกว่านี้จั่งสิเก็บ อันนี้ใบบ่ทันบานคักเด้อค่ะนี่ ใบพอบ่ทันบานหลาย นิดเดียว ถ้าใบบานหลายนี่จะงามกว่านี้อีก ตาออนซอนเนาะค่ะ ออนซอนสายบัวแดง แพงเด้อค่ะนี่ สายบัวแดงนี่ กิโลหนึ่งบ่น้อยบาทเด้อค่ะ โลหนึ่ง 180 บาทพุ้นเด้อค่ะนี่ กิโลหนึ่ง พุ้น ตาออนซอนเนาะ ขาวจุนพูนอยู่ มาจ้ะ ยายโต่นจะพาเก็บสายบัวแดงจ้า บัดนี้ งามๆ เนาะค่ะเนาะ